ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เติ้งไท่เออดีดนิ้วหกครั้ง เมื่อสองเงาร่างออกจากเมืองเข้าสู่ตงไห่ เมืองอู่ตี้ผ่านความเงียบงันดังแดนตายเพียงครู่หนึ่ง จากนั้น เสียงฮือฮาเซ็งแซ่ดังคลื่นโหมซัดดังกระหึ่มในชั่วพริบตา ไม่ว่าเป็นราษฎรภายในเมืองหรือจอมยุทธองอาจต่างถิ่น ล้วนกรูกันออกนอกเมือง หากมองจากมุมสูง ละแวกสี่ประตูคล้ายสี่สายน้ำเอ่อท้น จากนั้น สามสายพลันหักเลี้ยว ไหลเชี่ยวไปทางตงไห่ จอมยุทธใจร้อนและพอมีฝีมือไม่สามัญไม่อาจสัญจรด้วยความเร็วดังเต่าคลาน เหินชายคาเดินผนังกระโดดออกจากกำแพงเมืองโดยตรง สภาพการอลังการหลายร้อยคน ดังกระต่ายโดดวิหกถลาล่น นับว่าเห็นได้ยากโดยแท้ เพียงชั่วดื่มชาครึ่งจอก เมืองอูตี้ที่คลาคล่ำด้วยสิบหมื่นผู้คนว่างโล่ง เงียบสงัดเป็นพิเศษ ถึงอย่างไรชายชราแขนเดียวที่เรียกขานตนเองว่าหลี่ฉุนกัง ความสามารถดังเซียน หนึ่งมือบังคับ หนึ่งพันเก้าร้อย กระบี่ไม่อาจกระทำปลอมแปลง อีกประการ หวังเซียนจือประจำการเมืองอูตี้มาเกินกึ่งศตวรรษ ไม่ว่าเติ้งไท่เออหรือเฉากวนจือ ล้วนไม่เคยทำให้หวังเซียนจือออกจากเมืองเพื่อต่อสู้ได้ ใช้บันท้ายคิดก็ล่วงรู้ ชายชราในชุดหนังแกะที่ชื่อเสียงไม่เป็นที่กล่าวขวัญถึงนานแล้ว กลับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างทรงพลังทีเดียว การต่อสู้ขั้นสุดยอด พบได้แต่ไม่อาจร้องขอเช่นนี้ ชาวยุทธผู้เลือกมาเยือนหรือพำนักในเมืองอูตี้ ผู้ใดบ้างไม่ตั้งตาคอยชม หากพลาดแล้วต้องเสียใจไปทั้งชีวิต บนถนนสายหลักซึ่งเดิมทีผู้คนอึกทึกพลุกพล่าน ชั่วพริบตา ผู้คนหายไปจนสิ้น กระทั่งเถ้าแก่แผงสุราและสองเสี่ยวเอ้อก็วิ่งตะบึงออกไปด้วย เหลือเพียงกลุ่มคนของสื้อจื่อเตี้ยนเซียรั้งอยู่กับที่ เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบ ซูซิวคันยุบยิบในใจก็จริง แต่เข้าเมืองอูตี้มา นางดังย่ำบนชั้นน้ำแข็งเปราะบาง ยิ่งกว่านั้น สภาพการใหญ่โตในตอนนี้เป็นความร่วมมือระหว่างเตี้ยนเซียและเทพกระบี่เฒ่า นับว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางแห่งวังวน ยิ่งไม่กล้าออกนอกเมืองไปชมดูการต่อสู้พร้อมฝูงชน หากเตี้ยนเซียเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เป่ยเหลียงอ๋องไม่ลงดาบกับหลี่ชุนกังผู้ใจกล้ามากฝีมือ แต่อาจสังหารนางเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูแทน หยางชิงเฟิงตีสีหน้าเฉยเมยเหลือบมองซูซิว จากนั้น มองไปที่กำแพงเมืองชั้นใน กลางกำแพงเมืองชั้นในมีหอศาลาสูงเสียดฟ้า คล้ายหอเทียมฟ้าที่สร้างขึ้นโดยสิ้นเปลืองเงินเกินครึ่งในท้องพระคลังตงเยี่ย พระฮ่องเต้ทรงสดับวาจาของผู้รักชอบตัดแขนเสื้อข้างพระวรกายว่า มิกล้าส่งเสียงสนั่น เกรงเทวันตื่นตกใจ อันดับสองแห่งใต้หล้าพุ่งทะยานออกจากที่นี่เข้าสู่ตงไห่ สีหน้าหยางชิงเฟิงเป็นปกติ แต่แท้จริงแล้วจิตใจวูบไหวไม่แพ้ซูซิว ขอเพียงเป็นชาวยุทธ ผู้ใดบ้างไม่ลุ่มหลงใฝ่ฝันในท่าทีองอาจชาญชัยและพลังฝีมือระดับชั้นเซียน ระดมกระบี่ทั้งเมืองของหลี่ฉุนกัง อีกประการหนึ่ง บุญคุณความแค้นของผู้อาวุโสทั้งสอง แทบร้อยทะลวงเส้นหลักใหญ่ของทั้งยุทธภพ นับตั้งแต่หลี่ฉุนกังออกจากเป่ยเหลียง ที่ด่านประตูผี หนึ่งแขนเสื้อผ่านแม่น้ำกว้างสองร้อยจัง นอกเมืองเซียงฝานขับไล่มงกุฎกระบี่สกุลอู บรรลุเขตขั้นเซียนกระบี่บนที่ราบหิมะ ทุกประการนั้น ไม่ใช่เตรียมการมาเพื่อการต่อสู้ในวันนี้หรือ เสี่ยวฉงจื่อฉวยโอกาสขณะบิดากำลังตะลึงพึงเพลิด ดิ้นรนกระโดดลงจากม้า คงเพราะแรงขาไม่มั่นคงจึงล้มหน้าขมำ ลุกขึ้นก็ตบปัดฝุ่น วิ่งปลอเข้าแผงสุรา เลือกสุราดีมาหลายขวด หลังนั่งลงก็ดื่มเองสำราญเอง ท่าทีแก่แดดแก่ลม นับว่ารู้จักดีชั่ว หันไปกวักมือเรียกบิดาโจรเด็ดบุปผา ยิ้มกล่าวว่า ท่านพ่อ ดื่มสุรา ดื่มสุรา ไม่ต้องจ่ายเงิน หลงอีส่วนไหนเลยมีแก่ใจดื่มสุรา กลัวว่าเตี้ยนเซี่ยและเทพกระบี่เฒ่าจะสั่งเสียที่เมืองอูตี้ เคอชิงเป่ยเหลียงอย่างเขาติดอยู่ที่นี่ มิใช่ถูกห้าม้าแยกร่างหรือย่ำเละเป็นโคลนเนื้อหรอกหรือ หลงอีส่วนไม่ได้ลงจากม้า กลับเป็นบุรุษจูงม้าย้อนทวนกระแสผู้คนเข้าเมือง ได้กลิ่นสุราหอม เลือกนั่งโต๊ะห่างจากเด็กซุกซน ก่อนรื้อค้นสุรามาหลายกา แต่ไม่ลืมล้วงเศษเงินวางแปะบนโต๊ะ เด็กหนุ่มบนหลังลาถอนหายใจเฮือก กระโดดลงมา จ้องมองกลุ่มคนแปลกหน้าเหล่านั้นอย่างระวัง เป็นการรวมกลุ่มที่แปลกประหลาดยิ่ง บุรุษหน้าขาววอกดังหิมะผีตายซาก คนขับรถม้าเป็นพี่สาวชุดเขียวหน้าตาหมดจด ยังมีท่านน้าบนหลังอาชา สองเนินอกชูชันแทบดันทะลุเสื้อออกมาแล้ว เห็นแล้วใจเต้นระทึก โดยเฉพาะหลังจากซูซิลส่งสายตาพราวเสน่ห์ให้เขาหลายครั้งแล้ว เด็กหนุ่มก็หน้าแดงคอแข็ง ลมหายใจปั่นป่วน ต้องรีบเบือนหน้าหลบ ไม่กล้าสบตาท่านน้าโดยตรง นายท่านที่เอาแต่ดื่มสุรามักเคยเตือนว่า ท่องยุทธภพมีข้อห้าม นักพจชราแม่ชี เด็กไร้เดียงสาและสาวงาม คนสามประเภทนี้ไม่อาจแตะต้อง ตบะไม่เพียงพออาจเรือร่มในคลองได้ เด็กหนุ่มที่นายท่านตั้งชื่อให้ว่าซันลู่ หลังก้มหน้าแล้วก็ลอบขบคิดในใจว่าท่านน้างามตาอยู่หรอก แต่น่าเสียดายอายุมากไปสักหน่อย ไม่คล้ายคนหนูตระกูลใหญ่ เขาไม่ค่อยชอบนัก มองเป็นบุญตาก็พอแล้ว ขณะซันลู่กำลังเสียดาย เพียงเหลือบตามอง เห็นใบหน้าหนึ่งผ่านม่านรถม้า ก็ตะลึงพึงเพลิดในบัดดล คนงามผ่านม่านมุก ซันลู่ดังถูกอสนีบาต บุรุษวัยกลางคนที่ดื่มสุราอย่างเชื่องช้าลอยชาย เห็นเด็กหนุ่มวิญญาณหลุดลอย ก็ยิ้มกว้าง มองตามเส้นสายตาของซันลู่ไป เป็นพักพิราชยากแยกแยะว่าชายหรือหญิง สายตาเจ้าเด็กนี่ไม่เลว หากกล่าวว่าซันลู่ลุ่มหลงในความงามถึงเป็นเช่นนี้ ก็ออกจะปลักปลำเด็กหนุ่ม ใบหน้าของสาวน้อยหลังม่านนั้นยังด้อยกว่าสตรีแซ่เฉินที่ได้เห็นในอุทยานลั่วเซิน ขนาดซันลู่ได้เห็นสตรีแซ่เฉิน ก็ไม่มีท่าทีวิญญาณหลุดลอยเช่นนี้ เด็กสาวที่หลบอยู่หลังม่านคล้ายว่าโมโหกัดกุ้มต่อสายตาจับจ้องโดยตรงของซันลู่ นางขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนปล่อยม่านลง ไม่อยากให้พบเห็นกันอีก ซันลู่ค่อยๆคืนสติกลับมา รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเต็มท้อง บุรุษวัยกลางคนเห็นแล้วรู้สึกขัน หรือว่าชอบเข้าจริงๆเสียแล้ว เขาไม่เข้าใจอารมณ์รักใคร่ของชายหญิงเช่นนี้ ไม่รู้จะคลายปมในใจแก่ซันลู่อย่างไร ปล่อยไปตามธรรมชาติก็แล้วกัน หลงอีซวนโจรเด็ดบุปผา หลังเห็นสองนายบ่าวแล้วก็อกสั่นขวัญแขวน คนขี่ลานั้นไม่แปลก แต่ลาผนวกกับกิ่งท้อและเมืองอูตี้ก็ไม่อาจดูเบาแล้ว เติ้งไท่เออมักถือกิ่งท้อปรากฏตัวในยุทธภพ ทำให้จอมยุทธชายหญิงมากมายที่หลับหูหลับตาชื่นชมอยู่ดีไม่ว่าดีก็กระทำเลียนแบบ เป็นเหตุให้ชาวยุทธรุ่นก่อนรู้สึกต่อต้านยิ่ง ลองจินตนาการดู ทุกครั้งที่ถึงฤดูดอกท้อบานสะพรั่ง สัญจรไปตามท้องถนน เห็นจอมยุทธหญิงพกกระบี่ท่องยุทธภพ สิบมีสามสี่ถือกิ่งท้อตะลอนไปทั่ว ไหนเลยมีเช่นนี้ ไม่เอียนแย่หรอกหรือ เป็นเหตุผลเดียวกับความนิยมสวมชุดครามเลียนแบบเฉาชุดครามในตอนนั้น ครั้งนั้นเรียกได้ว่า ทั้งเมืองล้วนสวมชุดคราม หลงอีซวน แน่นอนว่าไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเติ้งไท่เออ และทราบว่าในยุทธภพมิใช่ผู้ใดก็ได้ขี่ลาถือกิ่งท้อก็คือเทพกระบี่ แต่บุรุษท่าทีอ่อนโยนตรงหน้า ดูแล้วไม่คล้ายคนสามัญทั่วไป ดูหน้าเลื่อมใสสง่างามไม่ธรรมดา หลงอีซวนดังเผชิญหน้าศัตรูตัวฉกาจ เห็นเสี่ยวฉงจื่อไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ กรอกสุราอยู่ทางนั้นก็ลังเลครู่หนึ่ง ลงจากม้าอย่างระแวดระวังไปนั่งข้างเด็กน้อยคนนั้น กั้นขวางเจ้าลูกกระต่ายป่ากับสองนายบ่าวคู่นั้น บนถนนสายหลักที่ว่างเปล่าร้างผู้คน สีเฟิ่งเหนียนยกชามสุราเดินย่ำไปเบื้องหน้า ที่ฐานกำแพง ทาสยุทธเมืองอูตี้หกคนยืนเรียงราย ทาสยุทธมีทั้งสิ้นสิบสองคน ล้วนเป็นยอดฝีมือในอดีตที่พ่ายแพ้แก่หวังเซียนจือ จึงจำเป็นต้องเป็นทาสยุทธตลอดชีวิต มือกระบี่สี่ราย มือดาบสามราย ปรมาจารย์ทวนหนึ่งราย ปรมาจารย์หมัดมวยสองราย นักพิณหนึ่งคนและนักหมากล้อมหนึ่งคน ทาสยุทธกึ่งหนึ่งของเมืองอูตี้ ยืนตระหง่านที่ฐานกำแพง คาดว่ามิใช่เพื่อการรับรองอาคันตุกะ แต่คิดทำให้สื้อจื่อผู้ขี่อาชาขาวออกจากเหลียงโจวต้องพบอุปสรรคจนต้องล่าถอย เมืองอูตี้ไม่เคยมีกฎหมาย มีเพียงกฎเมืองที่บัญญัติโดยหวังเซียนจือ ณ ที่นี้ วาจาของฮ่องเต้อ๋องโหขุนนางล้วนไม่อาจใช้การ ไม่ว่าผู้ใดล้วนต้องปฏิบัติตามกฎเมือง เว้นเสียแต่ว่าหมัดเจ้าแข็งแกร่งพอ แข็งแกร่งจนกระทั่งหวังเซียนจือเทพเซียนปัตตภียกย่อง สันลู่ลอบมองม่านม้าบ่อยครั้ง แต่ไม่อาจเห็นใบหน้าน่าสะท้านตะลึงผู้คนอีก จึงได้แต่ดื่มสุราเสริมความกล้า สอบถามอย่างหาเรื่องสนทนา นายท่าน คุณชายท่านนั้นคือผู้ใด น้ำเสียงและความกล้าช่างใหญ่โตนัก กล้าท้าทายเท่าหวัง ตอนนี้หลี่ฉุนกังออกจากเมืองไปแล้ว เขาจะขึ้นกำแพงเมืองได้อย่างไร หกทาสยุทธใกล้เคียงเขตขั้นหนึ่ง ไม่ต่อยตีเขาจนกลายเป็นหัวหมูอย่างสบายมือหรอกหรือ บุรุษวัยกลางคนผู้ก้มหน้าจิบสุราหรี่สองตา มองเงาหลังของสีเฟิ่งเหนียน สีหน้าท่าทางเหม่อลอย เขานะหรือ พอนับได้ว่าเป็นญาติห่างๆ นับตามลำดับศักดิ์ ต้องเรียกข้าว่าท่านนากระมัง ซันลู่ตะลึงงัน นายท่าน ตั้งแต่รู้จักท่านมา ท่านไม่เคยเล่าเรื่องครอบครัวมาก่อน วันนี้เล่าให้ข้าฟังดีหรือไม่ ผู้เป็นนายขบคิด ยกชามสุราค้างกลางอากาศ ในที่สุดก็ยิ้มเอ่ยว่า ตอนนั้นข้าฝึกกระบี่อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง มารดาของเขาก็คือลูกผู้พี่ นับเป็นญาติห่างๆทางสายแม่ของข้า มีบุญคุณเคยให้ข้าว เคยช่วยชีวิตและถ่ายทอดวิชาให้ คราวนี้พาเจ้ามาเมืองอูตี้ ก็เพื่อตอบแทนบุญคุณนั้น ซันลู่เอ่ยตรงไปตรงมา นายท่าน ไม่ใช่ข้าตำหนิท่าน แต่จากที่ท่านเล่ามา บุญคุณนี้ยิ่งใหญ่นัก ท่านจะตอบแทนอย่างไร ผนวกกับท่านทั้งสองยังเกี่ยวพันเป็นญาติ หากท่านลงมือตนีแล้ว ข้าคงไม่อาจทนดูต่อไปได้ คอยดูต่อไปข้าจะหุงหาอาหารให้ท่านหรือไม่ บุรุษวัยกลางคนเอ่ยท้าทาย เจตนาเล็กน้อยของเจ้ามีหรือข้าจะไม่รู้ มิใช่เพราะคิดว่าแม่นางที่เจ้าปฏิพัทธ์แต่แรกนั่นเกี่ยวข้องกับคนชายผู้นั้น จึงคิดยืมมือข้าไปกระทำเรื่องดีหรอกหรือ เจ้าน่ะ เช่นนี้เรียกว่าทำใจกว้างด้วยวัตถุของผู้อื่น ไม่อย่างนั้นด้วยนิสัยตระหนี่ของเจ้า ฟาดสิบไม้ยังไม่กระเซ็นสักแดงเลย สันลู่เด็กหนุ่มอับอายพานโกรธ ไม่สนใจวาจาค่อนแคะของนายท่านอีก ปลายหางตาเหลือบมองไปทางรถม้า เกรงว่าแม่นางผู้นั้นได้ยินแล้วจะเกิดความประทับใจไม่ดีต่อเขา บุรุษวัยกลางคนทอดถอนใจเสียงเบาเอ่ยว่า ก่อนอูสู้ออกจากสุสานกระบี่สกุลอู อำลาข้าที่เขากระบี่ ข้าเคยรับปากเรื่องหนึ่ง ต่อมานางเข้านครหลวงเพื่อสีขาเป๋ ตอนนั้นข้าตามไปไม่ทัน เป็นเหตุให้นางทิ้งรากโรคา ข้าละอายใจจนถึงบัดนี้ ระหว่างเอ่ยคำ บุรุษค้อมเอวลงหยิบกล่องไม้สาลี่ขึ้น นิ้วลูบสัมผัสเปิดออกอย่างเบามือ เผยให้เห็นสิบสองกระบี่กระทัดรัดเล็กใหญ่และสีสันแตกต่างกัน ก่อนมีการเคลื่อนไหวใด บุรุษท่าทางไม่เป็นพิษเป็นภัยหันไปยิ้มเล็กน้อยต่อรถม้าสองคันนั้น เอ่ยว่า ข้าน้อยเติ้งไท่เออ ขณะฝึกกระบี่ ติดค้างบุญคุณอูสู้ชายาอ๋อง วันนี้ขอทดแทนกึ่งหนึ่ง หวังว่าแต่ละท่านจะไม่ขัดขวาง หลงอีซวนพ่นสุราพรวดออกจากปาก ไอแคลกรุนแรง ตระหนกจนหน้าซีดเผือด ต่างจากกระบี่สุโลกีช่วยคนของชายาอ๋อง กระบี่ที่เติ้งไท่เออฝึก แต่ไรมาเพื่อสังหารคน ไม่เคยสำแดงสิบสองกระบี่ในกล่องแก่คนสามัญทั่วไป ครั้งนี้ออกหกกระบี่เป็นกรณีพิเศษ เสี่ยวชงจือที่ไร้หัวจิตหัวใจเผยสีหน้าหนักอึ้งเป็นครั้งแรก ชิงเหนี่ยวกำทวนบัดดลไว้แน่น ไม่ประมาทเพราะบุรุษผู้เรียกขานตนเองว่าเติ้งไท่เอ๋อแสดงท่าทีเป็นมิตร สูสิวและหยางชิงเฟิงต่างมองหน้ากัน มู่หลงถงหวงเลิกม่านขึ้นเบิ่งตากลมโต ขมวดคิ้วแน่น เด็กหนุ่มใกล้เติ้งไท่เอ๋อมากที่สุด บังเกิดความอาถรรพ์ในใจ ท่าทางกระฉับกระเฉง ชั่วขณะนั้น ทุกคนในบริเวณนั้นต่างกั้นลมหายใจ โลกนี้มีสักกี่คนได้เห็นเทพกระบี่เก่งท้อผู้ยกตนว่าเป็นเอกด้านสังหารคนในใต้หล้าออกกระบี่สังหารคน สิบสองกระบี่เรียงรายเป็นระเบียบในกล่องไม้สาลี ยาวสุดไม่เกินนิ้วกลาง สั้นสุดมีขนาดเพียงหัวแม่มือ เห็นเพียงเติ้งไท่เออยิ้มบาง จ่อนิ้วชี้ไปที่กระบี่เล็กสีแดงสดในมือซ้าย ดีดเพียงแผ่วเบา เอ่ยเสียงเรียบว่า เกราะทมิฬ กระบี่เล็กกระเด้งขึ้นกลางอากาศ หลังชะงักค้างเล็กน้อยก็พุ่งไปทางกำแพงเมือง เติ้งไท่เออเหยียดนิ้วกลาง ใช้สองนิ้วดีดคู่ เหมยเขียว ม้าไม้ไผ่ สองกระบี่กระเด้งขึ้นกลางอากาศอย่างปราดเปรียว ก่อนทะยานออก สุดท้ายดีดด้วยสามนิ้ว วสันนาทีอุตสาอมฤตดอกท้อ กระบี่เล็กในกล่องทะยานออกกึ่งหนึ่ง กระทั่งชายาชิงงันอ๋องยังรู้สึกใคร่รู้และหวั่นเกรงบุรุษเข้มข้นดังน้ำหมึกในตำนานผู้นี้ ซูซิวหยางชิงเฟิง และหลงอีซวน มองไล่ตามสัญญาณมือของเติ้งไท่เออไปทางกำแพงเมืองพร้อมกัน มีเพียงเสี่ยวฉงจือและชิงเหนียวจับจ้องกล่องไม้สีเหลืองที่ไม่สะดุดตาใบนั้น เติ้งไท่เออเพียงดีดนิ้วให้กระบี่ทะยานออกจากกล่อง แทบจะเพียงชั่วพริบตา หกกระบี่เล็ก ก็วกกลับมาลอยสองเชี้ยเหนือกล่องกระบี่ค่อยๆลดระดับลง จนเติ้งไท่เออปิดกล่อง ทุกคนถึงได้รู้สึกภายหลัง เห็นหกธาตุยุทธคล้ายถูกวัตถุทะลวงกะโหลก โลหิตหกสายไหลทะลักผลักๆหกศพชนพิงกำแพงเมือง สุดท้ายอ่อนยวบไหลกองบนพื้น ตอนนี้เอง เติ้งไท่เออผู้ดีดดัชนีกระบี่เหินสังหารคนลุกขึ้น กลับไม่แตะต้องกล่องกระบี่สีเหลืองมูลค่าล่มเมืองใบนั้น ยิ้มบางไปทางเสี่ยวฉงจือที่กำลังส่ายหน้าแผ่วเบา เติ้งไท่เออแสดงความยินดีเทพเซียนเจ้าหวนคืนแก่นแท้ อิสระเสรีในปัตตภี รบกวนเทพจารย์เจ้าอาวุโสมอบกล่องนี้แก่เตี้ยนเซี่ย กล่าวว่าศาสตร์กระบี่เหินสังหารคนของเติ้งไท่เออล้วนอยู่ในกล่องนี้ เสี่ยวฉงจือหน้านิ่วคิ้วขมวดถอนหายใจ เจ้าตบบั้นท้ายจากไปทั้งอย่างนี้หรือ บีบให้หวังเซียนจือและหลี่ฉุนกังต่อสู้กันเอาเป็นเอาตายหรือ หากหลี่ฉุนกังพ่ายแพ้ สีเฟิ่งเหนียนจะเดินออกจากเมืองอูตี้ได้อย่างไร เจ้ามอบสิบสองกระบี่เหินมีประโยชน์อันใด เติ้งไท่เออหยิบกิ่งท้อขึ้น จูงลาและยิ้มเอ่ยว่า เทพเซียนอาวุโส นี่ไม่เกี่ยวกับเติ้งไท่เออแล้ว เสี่ยวฉงจือมองค้อนเอ่ยอย่างจำใจ ยุทธภพในตอนนี้นักพจน์ต่ำต้อยมองไม่เข้าใจแล้ว ลูกตาหลงอีซวนแทบถลนมากองบนพื้น ไม่มีอุปสรรคขวางกั้น สื้อจื่อเตี้ยนเซี่ยเดินขึ้นกำแพงเมืองอย่างราบรื่น เดินเข้าใกล้กล่องกระบี่ไม้ฐานม่วงใบนั้น นั่งขัดสมาธิลง วางชามสุราไว้ตรงหน้า มองไปทางตรงไห่ อาจเพราะตัวประหลาดเท่าเมืองอูตี้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในเมืองได้ จึงเดือดดาลของแท้ ผืนสมุทรปั่นป่วนพลิกตลบ เท่าประหลาดจะให้มหาสมุทรตั้งตระหง่านจริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนทอดตามองผืนสมุทร คลื่นพลิกม้วนรุนแรงขึ้นทุกขณะ ม่านกระบี่ลดระดับประหนึ่งเมฆดำทะมึนครอบคลุมเมือง จู่ๆก็ยกยิ้มมุมปาก ลมตึงดึงซวบ เหล่าหวง รอข้ารอดชีวิตกลับจากเป่ยหมั่งทั้งนั้นค่อยมาพบเจ้าอีก วันนี้ นอกจากเทพกระบี่สองรุ่นแห่งยุทธภพลงมือในเมืองอูตี ยังมีอีกเรื่องสะท้านสะเทือนใต้หล้า เจ้าสำนักหนุ่มเขาบูตึง ขี่กระเรียนลงเขา